สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ นั่นก็คือปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะคะ ซึ่งปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2565 ก็จะตรงกับวันสำคัญทางศาสนา วันมาฆบูชาพอดิบพอดีนะคะ การเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ เกิดที่ราศีสิงห์นะคะ ดาวพระอาทิตย์และดาวพระจันทร์ทำมุมเล็งกันเกิดปรากฏการณ์ครั้งนี้ขึ้น ซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้นะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับจิตใจของมนุษย์ เกี่ยวข้องกับน้ำ เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ เรามาเช็คกันเลยนะคะว่าแต่ละลัคนาราศีนั้นจะมีผลอย่างไรได้รับผลอย่างไรจากปรากฏการณ์ครั้งนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมภ์ค่ะ ชาวกุมภ์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมภ์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะ ผู้ที่เกิดในราศีกุมภ์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมโดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์ทางธรรมชาติพระจันทร์เพ็ญหรือพระจันทร์เต็มดวงในครั้งนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์คะการเกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญในครั้งนี้เกิดที่เรือนปัตตนิของคุณนะคะ ปัตตนิหมายถึงคนรักคู่รัก คู่ค้า คู่สัญญา คู่ partner ค่ะ ต้องบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีกุมภ์ คุณมีเกณฑ์ที่จะมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับเพศตรงข้าม มีสิ่งดีๆเกี่ยวกับคนรักคู่รัก ได้รับข่าวดีจากคนรัก หรือมีโชคจากคู่รัก ตัวเลขที่เกี่ยวกับคู่รักของคุณ คนรักของคุณสามารถนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ และมีเกณฑ์ที่จะได้สิ่งดีๆจากคนรักของคุณนะคะ อย่างที่สมัยบอกไป ชาวลัคนาราศีกุมช่วงนี้จะมีผิวพรรณผุดผ่องค่ะ คุณจะดูมีออร่ามากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นผู้หญิงก็จะดูดีหน้าตาดีสะอาดสะอ้านนะคะ แต่งตัวดีอาจจะมีการปรับบุคลิก ปรับเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ดูดีมากยิ่งขึ้น รักสวยรักงามมากขึ้น ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็จะดู smart ดูหล่อมากขึ้นนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ได้ของใหม่เข้าบ้าน มีเกณฑ์ได้เงินเพิ่ม มีเกณฑ์ได้เงินพิเศษนะคะเรียกได้ว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นขาขึ้นในเรื่องของการเงิน มีข่าวดีเรื่องของการเงินเข้ามา อาจจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพศตรงข้ามในเรื่องของการเงินก็ได้เช่นเดียวกันนะชาวลัคนาราศีกุมจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็จะมีคนคอยให้การช่วยเหลือคอยให้การเกื้อหนุนค่ะในช่วงนี้ถ้าคุณใจร้อนก็จะมีคนมาทำให้คุณใจเย็นมีคนมาปลอบใจมีคนมาเลี้ยงข้าวอะไรอย่างเงี้ยนะคือเรียกได้ว่าเป็นจังหวะที่จะมีคนประคบประหงมคุณประมาณนี้ค่ะถ้าทะเลาะกับแฟนแฟนก็จะตามง้อถ้าทะเลาะกับเพื่อนเพื่อนจะพาไปเลี้ยงข้าวนะคะถ้ามีปัญหากับคนในครอบครัวก็จะมีคนมาช่วยไกล่เกลี่ยเนี่ยค่ะเป็นลักษณะนี้เลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมแล้วก็เป็นจังหวะที่คุณจะหาเงินหาทองได้มากขึ้นกระเป๋าหนักขึ้นด้วยมีเกณฑ์ดีทั้งเรื่องของจิตใจมีเกณฑ์ดีทั้งเรื่องของการเงินการทองค่ะชาวลัคนาราศีกุมจะได้จัดการเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินนะคะคอนโดบางคนอยากซื้อบางคนอยากขายบางคนอยากเช่าอยากโอนบางคนอยากจดจำนองอะไรอย่างเงี้ยนะคะการตระเตรียมเอกสารต่างๆจะเป็นไปอย่างราบรื่นดีนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้กู้สินเชื่อจากธนาคารหรือบริษัทหลักทรัพย์ด้วยนะใครต้องการกู้มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านใครต้องการโปะหนี้ก็มีเกณฑ์ได้โปะประมาณนี้ค่ะมันจะมีมุมที่ดีทั้งสองฝ่ายเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมหรือไม่เช่นนั้นนะคะถ้าเกิดไม่ได้ขายไม่ได้ซื้อไม่ได้เช่าอาจจะเป็นลักษณะของการต่อเติมซ่อมแซมบ้านรถที่ดินก็ได้ซ่อมรถ maintenance รถต่อเติมบ้านปรับปรุงบ้านจัดสวนใหม่ให้ดูสะอาดสะอ้านมากยิ่งขึ้นค่ะถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์เกี่ยวกับหลักทรัพย์หรืออสังหาริมทรัพย์ต้องระมัดระวังคนในครอบครัวทะเลาะหรือมีปัญหาจุกจิกใจนะคะอันนี้ก็ต้องรอบคอบให้ดีด้วยนะคะ ชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ทำงานแล้วข้องเกี่ยวกับคนในครอบครัวอย่างเช่นเป็นธุรกิจของทางครอบครัวหรือทำร่วมกันกับคนรักคู่รักในช่วงนี้จะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นเกื้อหนุนซึ่งกันและกันดีให้พลังงานบวกๆซึ่งกันและกันนะคะชาวกุมต้องพยายามพูดดีคิดดีทำดีค่ะเป็นจังหวะที่ดาวพระจันทร์เกิดเป็นพระจันทร์เพ็ญแบบนี้นะคะสิ่งดีๆคุณต้องล่อเข้ามาสิ่งดีๆคุณต้องรับเข้ามาค่ะอย่าพยายามดึงพลังงานลบๆเข้ามาในตัวเองนะคะไม่อย่างนั้นมันจะลบยาวนะเพราะว่าเหตุการณ์จาก 16 กุมภาพันธ์ในครั้งนี้เนี่ยนับไปอีกประมาณเกือบๆ1เดือนเลยนะคะที่จะมีผลต่อดวงชะตาของคุณค่ะชาวลัคนาราศีกุมมีเกณฑ์ที่จะได้โชคจากคู่หุ้นส่วนคู่ partner ลูกค้าคู่ค้าคู่สัญญาต่างๆด้วยนะคะนอกจากเรื่องของคนรักคู่รักแล้วคุณทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มได้ดีลงานมีปฏิสัมพันธ์กับใครเขาก็จะเกื้อหนุนคุณดีบางคนรอออเดอร์จากลูกค้าก็ได้รับการติดต่อเข้ามาบางคนจากที่ค้าขายเงียบๆซบเซานะคะในช่วงนี้ก็จะมีการค้าขายที่คึกคักมากยิ่งขึ้นได้รับออเดอร์ได้รับการติดต่อได้รับการดีลงานค่ะไม่พอเท่านั้นคุณยังมีโชคจากการพูดการจาด้วยใครที่ต้องข้องเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาการประสานงานต่างๆจะมีมุมที่ดีนะคะทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มได้สร้างความสำเร็จสร้างชื่อเสียงสร้างเกียรติยศให้กับตัวคุณค่ะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ เรามาเริ่มกันที่คนมีคู่กันก่อนค่ะสำหรับคนมีคู่แฟนจะหึงหวงคุณมากยิ่งขึ้นใครที่มีคู่นะคะแฟนของคุณจะอยากอยู่ใกล้คุณมากยิ่งขึ้นแฟนหลงเสน่ห์คุณแฟนอยากอยู่กับคุณตลอดเวลาทำตัวติดกันตลอดเวลาประมาณนี้นะหรือถ้าสำหรับคู่ใดที่ทะเลาะกันอยู่งอนงอนกันอยู่ง้อแป๊บเดียวหายเลยนะคะคุณอาจจะเป็นฝ่ายไปง้อแฟนคุณก่อนก็ได้นะถ้าคุณเป็นฝ่ายผิดนะไปง้อแป๊บเดียวคืนดีกันเลยประมาณนี้ค่ะนะส่วนใครที่ยังโสดนะคะไม่มีคู่มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับ connection เก่าๆได้เพื่อนเก่าเป็นแฟนหรือว่าได้คุยกับคนเก่าๆหรือเป็นอีกลักษณะหนึ่งคือเพื่อนเก่าคุณได้มาแนะนำให้คุณรู้จักกับใครบางคนแบบนี้ก็ได้มันจะมีมุมที่ข้องเกี่ยวกับ connection เก่าๆด้วยนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์คนโสดนะถ้าไม่ได้คุยกับคนเก่าๆก็จะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนติดต่อแนะนำใครให้เรารู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะเรื่องของสุขภาพอยากจะบอกชาวลัคนาราศีกุมภ์ว่าในช่วงที่เกิดปรากฏการณ์พระจันทร์เพ็ญแบบนี้จะเป็นปรากฏการณ์ที่ข้องเกี่ยวกับน้ำค่ะหมั่นดื่มน้ำเยอะๆช่วงนี้อาจจะมีอาการปากแห้งนะคะดูแลช่องปากดูแลช่องท้องให้ดีช่องท้องอาจจะเกิดการท้องผูกขับถ่ายยากอะไรอย่างเงี้ยนะต้องพยายามดื่มน้ำเยอะๆดูแลระบบเลือดระบบความดันในร่างกายนะคะอีกประการหนึ่งที่อยากจะฝากเตือนกันไว้คือให้หมั่นทำบุญทำทานช่วงนี้ดวงชะตาในเรื่องของการงานและเรื่องของการเงินคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากหมั่นทำบุญทำทานทำกับแฟนก็ได้ทำกับคนในครอบครัวก็ได้นะคะ ไปพาแฟนไปทำบุญหรือว่าการทำบุญกับคนในครอบครัวคือให้เงินคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ก็ได้แล้วอธิษฐานจิตตามขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่อยู่ดีๆว่าเราไปขอพรนะที่ผ่านมาเราต้องหมั่นทำความดีด้วยนะพรนั้นถึงจะสำฤทธิ์ผลนะคะก็คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมภ์ทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ